สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆ เครื่องเสียงรากหญ้า สวัสดีไปยังพี่ๆน้าๆสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเพิ่มเติมสินค้าเข้าใหม่ให้ชมนะครับ เป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งแบรนด์ Micro TEch นะครับเป็นตัวไมค์ลอยมิกเซอร์ตอนนี้ก็มีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับผม พาชมสต็อกสินค้านะครับ แล้วก็มีตัวไมค์ลอยรุ่นใหม่มาด้วยนะครับผมของ Micro TEch นะ นี่ เป็นตัวออกใหม่นะครับนำมารีวิวอัปเดตให้กับน้าๆของเราได้รับชมกัน ตัวนี้จะเป็นตัวรับสัญญาณ 1 ชุด มีลูกไมค์ใช้ลูกไมค์ได้ทั้งหมด4ตัวนะครับผม สำหรับท่านที่กำลังมองหาไมค์ลอยนะครับผมที่ใช้ลูกไมค์ได้หลาย ๆ ตัวใน 1 ชุดนะครับผมตัวนี้ก็มีมาให้ชมด้วยนะเป็นสินค้าใหม่นะครับของ Micro TEch รหัส MT33A นะครับผมตัวนี้ สินค้าใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับด้านนี้ก็จะเป็นตัว MT ตอง 5D นะครับรอบนี้ก็มีเข้ามาด้วยนะครับผมสำหรับตัวไมค์ลอย Micro TEch รหัส MT ตอง 5D นะฮะ สินค้าขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ ตัวนี้ก็ เป็นรหัส GM ตอง 5A นะฮะ จูนคลื่นเปลี่ยนสัญญาณได้ทั้งหมดนะครับผม ตัว 4 ช่องก็เปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนสัญญาณได้ทุกช่องนะ นี่ สินค้าใหม่มือหนึ่งของแบรนด์ Micro TEch ครับผมตัวนี้รหัส GM ตอง 5A ตัวนี้เป็นรหัส MT นะครับ MT ตอง 5D ด้านนี้ก็จะเป็นตัวมิกเซอร์นะครับ มิกเซอร์คุณภาพเสียงดีๆนะครับเป็นรุ่นใหม่เลยนะครับของ Micro TEch จะมี MA 12 FX นะครับตัวนี้ MA 12 FX แล้วก็ MA 8 FX นะนี่8ช่องกับ 12 ช่องนะครับ ก็มีสินค้าเข้ามาแล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะพี่ๆน้าอาจารย์ท่านใด สั่งซื้อไว้นะครับผมติดต่อมาด้วยนะครับผมตัวนี้นะ สินค้า Micro TEch นะครับผมตอนนี้เปิดรับออเดอร์ผ่อนนะครับเปิดรับออเดอร์ผ่อนแบบสะสมยอดนะผ่อนได้ทุกตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยนะไมค์ลอยมิกเซอร์นะครับ ออเดอร์ผ่อนสะสมยอดนะครับผมทักแชท add ไลน์นะครับ add ไลน์เบอร์ 065 336 4269 กันเข้ามาได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมิกเซอร์ตัวใหม่เนี่ย ตัวใหม่ของ Micro TEch MA 12 FX MA 8 FX นะครับผม สามารถผ่อนสะสมยอดได้ทุกตัวนะครับไมค์ลอย GM ตอง 5A MT ตอง 5D นะครับแล้วก็ตัว MT 33D นะครับผมตัวนี้ ซื้อเงินสดเงินผ่อนได้หมดนะครับผ่อนสะสมยอด add ไลน์คุยรายละเอียดได้นะครับผมที่เบอร์โทร 065 336 4269ตัวนี้น่าลองนะครับน่าลอง สำหรับท่านที่ใช้ลูกไมค์หลายๆตัวใน 1 ชุดนะครับตัวนี้ใช้ได้ทั้ง 4 ตัวเลยนะครับ 1 ชุดใช้ได้ 4 ตัวสำหรับตัวลูกไมค์นะครับ ราคานะครับ ราคาชุดละ 4,500 สินค้าใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์ให้ 1 ปีไมค์ลอย Micro TEch MT 33A ชุดละ 4,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ตัว Micro TEch MT ตอง 5D นะครับผมตัวนี้ก็ชุดละ 3,500 บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ MT 55D 3,500 ตัวไมค์ GM ตอง 5A นะครับ ตัวนี้จูนคลื่นปรับ EQ ในตัวได้ ไมค์ลอยนะครับผมตัวนี้ราคา 3,500 ต่อ 1 ชุดเหมือนกันครับ รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ ราคาชุดละ 3,500 บาท ส่วนมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับผมมี 12 FX และก็ 8 FX เอฟเฟกแกมนะครับผมตัวนี้ ตัว 12 FX ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 5,500 ตัว 8 FX อยู่ที่ 4,500 นะครับผม 4,500 กับ 5,500 สินค้าใหม่มือหนึ่งประกันศูนย์ให้ 1 ปีนะครับผม ราคาประมาณนี้เลยนะครับ สินค้ามีบริการเก็บเงินปลายทางรวมส่งให้นะครับ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปทดสอบให้ดูนะครับผมเรื่อยๆนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไมค์ลอยที่ออกมาใหม่นะครับผมตัวนี้ใช้ลูกไมค์ได้ทั้งหมด 4 ตัวต่อ 1 ชุดนะราคาชุดละ 4,500 เดี๋ยวผมจะทยอยลงคลิปนะครับผมทดสอบให้ดูไปเรื่อยๆนะครับพี่ๆนาท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองสอบถามกันเข้ามาก่อนได้นะครับผมอัปเดตสินค้าใหม่มือหนึ่งให้ชม สินค้าแบรนด์ Micro TEch นะครับผม สินค้ามีโปรจัดโปรผ่อนแบบสะสมยอดให้ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะ สินค้าผ่อนสะสมยอดได้ทุกตัวนะครับท่านใดสนใจก็แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะครับผมสำหรับคนงบน้อยนะ ผ่อนจนครบราคาสินค้าทางร้านจัดส่งให้นะครับผมตัวนี้ ไม่มีดอกเบี้ยเพิ่มนะครับ ราคา 4,500 ก็ 4,500 เลยนะครับ จบก็ส่งของให้เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ท่านใดหาใช้งานนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวตอง 5D ก็มีสินค้าเข้ามานะครับ MT ตอง 5D MG ตอง 5A ก็มีนะครับ นี่ตัวใหม่นะครับผมอยากนำเสนอมากตัวนี้ MT ตอง 3A นะครับใช้ไมค์ได้ทั้งหมด 4 ตัวต่อ 1 ชุดนะครับ ราคาชุดละ 4,500 นะครับท่านใดอยากลองนะครับผมจัดได้เลยนะครับ 4,500 รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับผมหรือท่านจะผ่อนสะสมยอดก็แอดไลน์มาที่เบอร์ 065 336 4269 นะครับได้ทุกตัวสินค้าใหม่มือหนึ่ง มิกเซอร์ไมค์ลอยนะครับผมประมาณนี้นะครับผม AN Studio AN Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 0653364269 สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ